มาลูกค้านะครับวันนี้นะฮะรถเข้ามา ลูกค้า หนักนะครับ ตัว Z คันนี้จะทรงลงแม็กมาให้นะฮะ ที สามเจ็ด นะครับก้านยกนะครับหยดแดงแบบนี้เลย พร้อมยางดีสโตนนะครับ ขอบขาวสวยๆเลยนะ ครับเกียร์ manual นะครับสำหรับนะครับพ่อบ้านนะฮะสายนะครับพ่อน้อง All New ต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าราคาโคตรดีนะครับ และที่สำคัญลูกค้านะครับได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยครับตัวรถสูงมากนะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าราคาโคตรดีพี่หรือใครกำลังดูป้ายแดงอยู่นะครับแต่ว่าไม่ซีเรียสเรื่องปีเท่าไหร่นะ ผมแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับผมบอกเลยนะฮะและเลขไมล์นะครับ นะครับลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับมากับออปชั่นครบแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะจะพาไปดูนะครับ รีวิวนะครับแบบทุกซอกทุกมุมนะครับนะกับเจ้าตัว D-Max คันนี้กันเลยนะผมบอกเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยครับผม สวัสดีครับนะครับพบกับผมเซลเบิร์นอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็มีรถเข้ามาหนึ่งคันลูกค้านะครับแบรนด์หลักอย่าง Isuzu D-Max นะลูกค้านะผมบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้ารถวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับนะเกียร์ manual เลยนะครับลูกค้าสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมตัวรถนะฮะสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยลูกค้านะครับกระจังหน้านะครับนะสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนะได้เป็นหน้า All New หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับไฟแบบโปรเจค ไฟ daytime มาให้แบบนี้เลยลูกค้า ไฟเลี้ยวนะครับนะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆแบบนี้เลย นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะ เหลี่ยมคมสันต่างๆนะครับ นะป้ายทะเบียนนะครับจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะฮะใครหาอยู่ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับนะเป็น cab นะครับโฟนะครับ Hi-Lander แบบนี้เลยนะครับช่วงล่างนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้านี่คือสภาพรถวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับนะมาพร้อมกับยางนะล้อแม็กนะครับ ที อี สามเจ็ด ก้านยกจดแดงแบบนี้เลยนะครับหางปริงนะฮะสีแดงรถล้อสีแดงนะครับนะสภาพสวยๆเลยลาดด้วยยางดีสโตนนะครับสองหกห้าครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยลูกค้ายางเกือบๆปลายปีเลยนะครับบริเวณด้านข้างมีให้ลูกค้าไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวตัวนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นสีข้างในนะลูกค้านะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับวันนี้นะถ้าคลิปไม่ติดต่อไม่ต่อกันลูกค้าขอโทษนะครับพอดีโทรศัพท์เข้าเมื่อกี้นะครับนะเบาะตัวใหญ่นั่งสบายลูกค้าคล้ายๆ bucket seat เลยสภาพสวยๆเลยนะครับนะมาพร้อมกับตัวนะครับ โครงสร้างนะครับลูกค้า ที่เป็นเกรด A เลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าดูตัวน็อตนะครับ ดูตัวเม็ดอาร์คนะครับดูตัว mark จากโรงงานนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ Isuzu D-Max เนี่ยนะครับหรือรถกระบะเนี่ยครับทุกแบรนด์เนี่ยเขาจะให้ warranty นะครับนะในส่วนของตัวถังเนี่ยห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโล นะครับผมว่าคันนี้ยังไม่หมดนะครับนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบปีนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบแบบนี้ นะครับตัวหัวน็อตด้านในนะครับ สภาพสวยๆเลยลูกค้า นะครับกับราคาค่าตัวเป็นแค่หกแสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า ประหยัดประหยัดแบบนี้เลยนะครับตัวโครงสร้างต่างๆนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลยลูกค้า สี่ประตูยกสูง manual นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าทำให้ราคาถึงอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปดูนะฮะผมจะพาดูไปเรื่อยๆลูกค้าดูไปเรื่อยๆได้เลย นะครับมาพร้อมมาที่หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับนะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับเก็บๆเลยน็อตเดิมๆจากโรงงานมาจากโรงงานอยู่ครบเลย นะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งครับพี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลเบิร์นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลย นะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยพี่นะครับด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับ บนด้านหลังมีให้นะครับสติกเกอร์นะครับ Isuzu D-Max นะครับสติกเกอร์นะในส่วนของ Z นะครับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ อยู่ครบเลยนะครับหรือเปิดฝาท้ายโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองหลังวิ่งจากโรงงานมาให้แบบนี้เลย นะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะลูกค้าไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักเลยอันนี้เราจอดไว้นะครับนะรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับนะ สวยๆเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับรถมือสองไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะลูกค้าผมบอกเลยนะครับ นะงานดีสุดๆนะครับนะตัวโครงสร้างต่างๆนะครับตัวร่องไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลย สภาพสวยๆเลยพี่ได้หน้าใหม่หน้า all new มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะ หนึ่งจุดเก้า นะครับนะตัว Z นะครับ HI-LANDER Cab สี่นะครับ นะครับไฟเบรกที่สามมีให้นะลูกค้านะ รถนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กนะครับ ช่วงล่างสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครสนใจนะพี่นะติดต่อมาได้เลยนะครับวันที่หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ นะพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยช่วงล่างนะครับพี่นะ งามหยดนะครับบันไดด้านข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับนะโครงสร้างต่างๆนะครับผมพาดูรอบคันเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับและที่สำคัญนะครับผมมีบริการตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าด้วยนะครับและมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านและส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลย นะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนนะครับของประเทศไทยนะครับผมส่งรถพี่นะฮะส่งไฟแนนซ์ไปถึงหน้าบ้านพี่ได้ทุกคนเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่นะพี่นะห้ามพลาดเลยนะราคาดีมากนะครับ นะหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพี่เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งเท่านั้นครับนะใครสนใจนะครับนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยพี่รีบมาจับรีบมาจองกับรถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับเลขไมล์น้อยๆนะ ผมบอกเลยว่าราคาโคตรดีพี่มาจากโรงงานอยู่ครบนะส่วนใหญ่ Isuzu D-Max นะครับผมได้มาเนี่ย ตัวรถนะครับนะมาจากโรงงานอยู่ครบเกือบทุกจุดเลยพี่ รถเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยเลยรถคันนี้นะพี่นะเลขไมล์เพียงแค่ครึ่งแสนเท่านั้น นะครับครึ่งแสนแบบครึ่งแสนจริงๆนะครับนะไม่ใช่ครึ่งแสนปลายด้วยนะครึ่งแสนต้นๆด้วยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจนะพี่นะ รีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะครับนะ ราคาดีๆราคาแบบนี้ยังทันนะพี่นะหารถกลับบ้านช่วงปีใหม่ยังทันอยู่นะครับช่วงนี้นะเพราะว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับที่ไฟแนนซ์จะวิ่งเซ็นนะลูกค้านะ สภาพสวยๆเลยนะครับ นะใครสนใจนะพี่นะ ผมบอกเลยราคาโคตรดี นะครับได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะและเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นพี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์แท้ๆนะครับนะไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับนะ High HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะมาพร้อมมาดีรังขายเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่ง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ และมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับนะรับรองว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้กับลูกค้าด้วยนะครับนะเดี๋ยวนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลล์เบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถแอดบ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมพาออปชั่นด้านในกันต่อลูกค้าว่าออปชั่นด้านในนะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับกับตัวเจ้า หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับผม นี่มาด้านในต่อเลยลูกค้านะผมสตาร์ทให้ดูเลย เรียวๆเลยชึ่งเดียวคือติดเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับและเลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นหกสิบ โลลูกค้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะกับราคาหกสองเก้าเอ้ยหกสามเก้านะครับผมว่าไม่แพงไปนะลูกค้านะสภาพสวยๆหน้าปัดนะฮะสีแดงอมน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยมาพร้อมกับตัวบริ multifunction นะครับซ้ายขวารับคำสั่งเสียงได้รับสายวางสายได้นะครับนะมาพร้อมกับตัว cruise control มาให้แบบนี้เลย นะครับนะตัวพวงมาลัยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับ นะสภาพกริบๆเลยนะครับนะตรงนี้นะครับมีที่เก็บของให้นะครับนะเก็บพวกบัตรต่างๆนะครับนะไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับด้านบนและด้านล่างนะครับนะ อ่าตัวบุ๊กอะไรอยู่ครบเลย นะครับ ตัวแอร์นะครับแล้วก็ที่วางแก้วนะครับ คันนี้นะฮะได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ลูกค้าพร้อม แถมฟรีไปให้เลยนะครับนะจอกลางนะสกรีนนะลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะสามารถนะครับ Android Auto ได้นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับ Apple CarPlay นะผมเคยลองเล่นแล้วลูกค้าตัวนี้นะผมบอกเลยพิเศษสุดๆคือนะครับลูกค้านะครับไม่ต้องเสียบสายลูกค้า กดในตัวจอนะครับมันจะขึ้นมาที่โทรศัพท์เลยจับคู่คล้ายๆบลูทูธเลยนะครับแล้วไม่ต้องติด Navigator เพิ่มลูกค้าเพราะว่าเราสามารถใช้ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับนะ แอร์นะครับแบบอนาล็อกมาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมช่องนะครับนะ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้พร้อมนะครับพร้อมช่องชาร์จไฟจุบุรีมาให้แบบนี้เลย นะครับนะมีโหมดนะครับในส่วนของตรงเขามาให้ด้วยนะครับเกียร์ manual นะครับหก speed นะลูกค้านะมาพร้อมกับคอนโซลด้านข้างนะครับนะ ช่องเก็บของแบบนี้เลยสภาพสวยๆพี่ด้านบนนะครับผ้าหลังคาสีเทานะครับมีเจิมหลวงพ่อมาให้นะครับนะนิดๆหน่อยๆนะครับ นะมีที่เก็บแว่นด้านบนให้นะครับพร้อมไฟส่องสว่างสีส้มด้านหน้าถึงสองดวงสว่างสว่างแบบนี้เลย สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับนะด้านนอกนะครับและด้านในม่านบังแดดด้านหน้าผู้โดยสารตอนหน้าอยู่ครบนะครับพร้อมกระจกและไฟพร้อมในตัวนะครับนะฝั่งคนขับนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ลูกค้าไม่มีปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆนะรถมือสองต้องมีตำหนิอยู่แล้วพี่นะครับเล็กๆน้อยๆมีอยู่แล้วนะครับนะขอแค่ลูกค้ารับในส่วนของตำหนิตรงนั้นได้เพราะว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับ นะก็นะครับคันนี้นะฮะสนใจนะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับลูกค้าตัว Z นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ไปแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นลูกค้ากับราคาค่าตัวเป็นแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ นะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับมีหมวกกันลื่นมาให้นะแล้วปรับระบบอ่าระบบไฟตัดหมอกนะครับช่องเก็บเงินตรงนี้นะครับนะตัวเปิดฝาท้ายฝาถังน้ำมันนะครับแถมประตูสีดำนะครับตรงนี้จะเป็นสีเทาสวยมากนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับตัดด้วยด้านสีขาวนะครับสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้ามาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับนะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำเช่นกันลูกค้า นะครับได้สีขาวนะครับสวยๆเลยนะครับมีที่เท้าแขนมาให้นะครับพร้อมตัวนะครับที่วางแก้วนะครับด้านหลังนะครับมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องนะครับพร้อมแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้อีกสองช่องเลยนะครับด้านบนผ้าหลังคานะครับนะก็มีไฟส่องสว่างตรงกลางมาให้นะครับพร้อมตัวลำโพงที่เป็น surround นะครับ นะมาให้แบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยลูกค้า นะครับนะ กิบกิบเลยใครหาอยู่นะพี่ ราคาดีนะครับ นะได้รถใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแผงประตูเหมือนกันทั้งสี่บาน สภาพสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวใครสนใจนะพี่นะเดี๋ยวผม clean ให้นะไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆแบบนี้เลยนะฮะกับราคาเพียงแค่ หกแสนนะครับสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ากับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลล์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยพี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อนะครับ มาสภาพห้องเครื่องนะพี่รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่น โลเนี่ยสภาพห้องเครื่องเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับผม ครับมาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับนะที่เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะ Isuzu มาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับนะ ตัวฝาใส่น้ำมันเครื่องนะครับอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะครับในส่วนของนะครับฝากระโปรงนะครับด้านบนนะครับตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนะในส่วนของ นะครับน็อตด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ตัวนะครับ เม็ดอาร์คหรือตำหนิจากโรงงานแบบนี้เลย ตัวหัวน็อตนะครับคานด้านข้างนะลูกค้าดูได้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีไขแม้แต่ตัวเดียวเลยลูกค้านะครับ นะเพจมอกอยู่ครบนะครับนะคานด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับแผงยึดติดด้านหน้านะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวลูกค้าสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลย นะครับ สวยๆนะครับ หมดน็อตไม่แกะไม่ไขแม้แต่ตัวเดียว ตัวโครงสร้างต่างๆ สภาพสวยๆนะครับนะตัวหัวน็อตนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับฝากระโปรง สภาพนะครับ ตัวเบรก เอ บี เอส นะลูกค้านะตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ mark จากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ พัดลมด้านหน้านะลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบ นะครับติ๊กเกอร์นะครับ ตัวพัดลมด้านหน้าไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยลูกค้าแบตเตอรี่นะครับได้ของ สาม เค นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลูกใหม่นะลูกค้าเดือนสองปีหกแปด นะครับกำลังจะครบหนึ่งปีนะครับ สภาพสวยๆตัวโครงสร้าง นะครับ ตัวสายไฟนะครับ อยู่ในสายขดสายถักเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แต่พี่ดู mark จากโรงงานดินี่คือสภาพห้องเครื่องเลขไมล์ห้าหมื่นโล นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ตัวกล่องฟิวส์นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่นะพี่นะไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบๆนะครับ ตัวเทอร์โบ mark จากโรงงานก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับ สภาพสวยๆ mark จากโรงงานอยู่ครบ นะครับ ตัวห้องเครื่องนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้น มาดู mark จากโรงงานด้านล่างลูกค้าสภาพสวยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ครับราคาเป็นแค่หกสองเก้าลูกค้าผ่อนเพียงแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้น นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ได้รถใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะแผ่นกันความร้อนด้านบนมีให้นะลูกค้านะ สติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้นะฮะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ กับราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่ เก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับนะ มาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ นะและมีการตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าด้วยนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลเบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างเกรดเอนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวนะครับทุกซอกทุกมุมกับเจ้า D-Max หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะผมบอกเลยว่าราคาดีมากครับลูกค้านะราคาต่อรองได้นะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับนะอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับและที่สำคัญมีแค่ ห้าหมื่น โลเองลูกค้าราคาอยากจบราคาไหนมาคุยกันได้นะครับนะถ้าขายได้ผมขายเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับนะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับนะฮะ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับนะสี่ประตูยกสูงเกียร์ manual นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ลงแม็กมาให้นะครับที่ อี สามสิบเจ็ด นะครับ การยกหยดแดงขอบ สิบแปด มาให้นะครับพร้อมยางดีโซนนะครับขอบขาวนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับนะใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับนะคันนี้นะครับ นะหรือทุกคันที่ผมลงไปนะครับมามีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางทุกคันนะครับนะรองรับนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะครับนะลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อสดหรือกรณีซื้อไฟแนนซ์นะครับผมตรวจรถให้ลูกค้าทุกเคสนะครับนะ และผมบอกเลยว่าราคาดีๆราคาร้อนแบบนี้นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่เพียงนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะตลอดอายุสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถ ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมมีในส่วนของวันที่หลังการขายนะครับเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลเบิร์ดนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับห้ามพลาดเลยลูกค้าหรือกำลังหารถนะครับกระบะไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ manual นะครับได้หน้าใหม่นะหน้า All New แล้วเรียบร้อยนะฮะกับราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับนะและมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าทุกคันนะครับนะรองรับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะครับที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลล์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ลูกค้า HI-LANDER Cab Co นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับราคาค่าตัวนะครับ สบายๆเบาๆแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น นะครับ อ่ะประหยัดไปจากป้ายแดงผมบอกให้ว่าประมาณสักเกือบเกือบสามแสนได้นะลูกค้านะผมบอกเลย มาที่สำคัญนะครับได้แบรนด์หลักอย่าง Isuzu D-Max มาให้ครบๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจนะครับนะ รีบมาจับรีบมาจองได้เลยพี่นะครับใครใครหารถกลับบ้านช่วงปีใหม่นะครับ นะพร้อมจัดส่งให้แบบนี้นะยังทันอยู่นะครับนะอาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับนะของปีนี้นะครับที่จะเซ็นไฟแนนซ์ได้ทันนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับ และนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับนะ สำหรับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลล์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะสำหรับวันนี้ผมเซลล์เบิร์นต้องลาไปก่อนครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ